สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับวันนี้ก็ป้าพ่อแม่พี่น้อง มาลงแปลงพริกที่ผมได้ปลูกในนาข้าวเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ นะครับมีหลายๆคนหลายๆท่านหลายๆท่านผู้ชมถามว่า ปลูกพริกในแปลงนาข้าวนี่ปีนี้ทำกันกี่ไร่นะครับในส่วนตัวผมนะครับ ถามว่ายากกันกี่ไร่เห็นปลูกบ่หยุดบ่ยั้งนะครับคือผมปลูกไปเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเลยนะครับแต่ละรุ่นก็ จะมี พื้นที่ก่อนหนึ่งไร่กว่าหนึ่งไร่กว่านะครับ นะครับผมปลาไปพอ รุ่นรุ่นแรกอยู่ตะปูนนะครับ นะครับรุ่นแรกอยู่ตะปูนนะครับอ่ะปลาพอครับตอนนี้นี่ก็จะเป็นแปลงเพาะกล้านะครับที่ผมเพาะในถาดหลุม เดี๋ยวก็พอแวะพอกันก็ได้ครับ จะไปปลูกรุ่นที่สี่ก็รุ่นที่ห้านะครับผมปลูกผ่านไปสามรุ่นแล้วครับ ปลูกผ่านไปสามรุ่นแล้วครับนี่ครับ นี่ก็เป็นแปลงเพาะกล้าของผมนะครับเพาะกล้าพริกนะครับ เพาะในถาดหลุมครับจะปลูกรุ่นที่สี่แล้วก็รุ่นที่ห้านะครับ หน้าตาก็เป็นจี้นะครับ นี่เป็นรุ่นแรกของผมนะครับพริกรุ่นแรกที่ได้ปลูกไปนะครับ แต่คัดจังว่าน้อยหนึ่งครับคือฝนตกครับ ตอนนั้นปลูกเมื่อวันที่หนึ่ง หนึ่งธันวาคม หกหกนะครับที่แข่งเขียวๆตรงหน้าปุ่นนะครับ แต่นี่ปลูกวันที่สิบห้านะครับคือช่วงนั้นฝนตกครับผมก็ต้องวางเว้นมาปลูกวันที่สิบห้านะครับถือว่าเป็นรุ่นแรกครับพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ พอมารุ่นที่สองครับ รุ่นที่สองนี่ก็ พื้นที่ประมาณเกี่ยวๆสองไร่นะครับหนึ่งไร่สามงานนะครับ เป็นรุ่นที่สองปลูกเมื่อวันที่ วันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นะครับเป็นรุ่นที่สองครับ ปลูกติดชิดบ้านเลยนะครับเพราะว่าบ้านอยู่ติด ติดตรงพอดีครับ นี่ปลูกติดชิดบ้านเลยครับนี่ พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่สามงานครับกว้างครับรุ่นที่สองนี่ครับ รุ่นที่สองนี่ผมใจ ต้นกล้า ที่เพาะในแปลงดินมาปลูกนะครับ นะครับพอรุ่นที่สามครับพ่อพี่น้องครับ รุ่นที่สามของผมนี่ นี่ครับนี่เป็นรุ่นที่สองครับสามสิบธันวาคมหกหกนะครับ รุ่นที่สามนี่ปลูกเจ็ดมกราหกเจ็ดนะครับ นี่ครับนี่เขียนผิดไปหน่อยนะครับเจ็ดมกราหกเจ็ดนะครับ นี่ก็ประมาณประมาณหนึ่งไร่กว่าน้อยๆนะครับ เนี่ยปลูกไปสามรุ่นนะครับ สามรุ่นนี่ก็ประมาณสี่ไร่นะครับ สามรุ่นนี่ประมาณสี่ไร่แล้วครับมาพอรุ่นที่สี่ครับ รุ่นที่สี่ของผมนี่ยังไม่ได้ปลูกเลยนะครับ ก็คือเตรียมแปลงแล้วปลูกเฟียงไว้แล้วครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมหลุมครับ กำลังเตรียมหลุม นี่ครับเตรียมหลุมเป็นจี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวหลังจากเตรียมหลุมเสร็จก็จะเอาน้ำเข้าท่วมแปลงเดี๋ยวรอปลูกนะครับนี่เป็นรุ่นที่สี่ครับประมาณหนึ่งไร่กว่าครับ ถ้าแล้วสี่รุ่นนี้ก็ได้ประมาณห้าไร่นะครับพื้นที่ห้าไร่ ได้แน่นอนครับ มาพอรุ่นที่ห้าของผมครับรุ่นที่ห้าเนี่ยผมจะยังไม่ได้ไถเลยนะครับ ยังไม่ได้ไถไม่ได้เตรียมแปลงเลยครับนี่ครับ ยังเป็นพื้นที่นา อยู่นะครับ ผมก็จะได้ไถแล้วก็เตรียมแปลงนะครับหลังจากที่รอปลูกรุ่นที่สี่ครับ นี่ครับรุ่นที่ห้าก็จะปลูกแถวนี้ครับเอาจนถึง ห่มยางเลยครับห่มต้นยางนะครับ ก็จะประมาณแหมหนึ่งไร่ครับสรุปแล้วนะครับ ปีนี้ผมตั้งเป้าไว้ทำสวนพริก อยู่ที่ หกไร่นะครับตั้งเป้าไว้หกไร่นะครับ ก็ ค่อยๆปลูกไปครับปลูกทีละไร่กว่าไร่กว่าไร่กว่าครับ มีอยู่ห้ารุ่นนะครับ รุ่นรุ่นแรกปู้นะครับเขียวๆรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่ รุ่นห้าครับปลูกอย่างนั้นครับเพราะว่ามีก้าพันธุ์เตรียมไว้แล้วครับที่พอตะกี้นะครับ นะครับ มีคำตอบแล้วครับปีนี้ผมปลูกพริกในแปลงนาข้าว อยู่ประมาณหกไร่ครับหกไร่กว่านะครับพื้นที่นาแปดไร่นะครับฝั่งปุ่นไม่ได้ปลูกครับพื้นที่นานะครับ แต่ฝั่งนี้ก็จะเอาละไว้ปลูก ปลูกผักนะครับ หว่านผักนะครับ นะครับคำตอบนะครับปีนี้ผมจะปลูกพริกไว้ตั้งเป้าไว้ที่ หกไร่เนอะครับผมไม่เป็นน้องครับจะได้ก็ จะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมจิมนะครับ พบกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ